รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการท่องไปในโลกดิจิทัลสวัสดีครับ
ท่องไปในโลกดิจิตอลสวัสดีครับ
ผมพี่หลามจิ๊กโก๋ไอทีครับ
อาจารย์ศุภเดชครับผม
นี่นะฮะมาเจอกับคุณผู้ชมแบบนี้ทุกสัปดาห์นะครับสัปดาห์นี้ปรับเปลี่ยนเล็กน้อยเปลี่ยนจากปีเตอร์กวงเป็นอาจารย์ศุภเดช
ครับผม เป็นอาจารย์ศุภเดชเวอร์ชันตัดผมแล้วด้วย
<laughs> โอ้ยโหตัดผมมาด้วยนะฮะ
ฮะ
สุดยอดเลยนะครับ คือเราจะมีกันทั้งหมด 3 คนนะฮะที่จะมานำเสนอเรื่องราวของโลกดิจิทัลซึ่งเป็นคำศัพท์ที่น่ารู้อย่างมากมายเลยทีเดียวนะฮะก็สัปดาห์นี้รวมไปถึงอีก
ครับ
5 ตอนถัดไปจะเป็นหน้าที่ของอาจารย์ศุภเดชนะครับ
ถูกต้องแล้วครับ
นะฮะอาจารย์ศุภเดชมาทั้งทีนะครับเนื้อหาที่เราจะพูดคุยวันนี้จะเป็นคำศัพท์เกี่ยวกับเรื่องของอุปกรณ์ network หรือว่าวงการ network ล้วนๆเลย
คือจริงๆผมก็พูดเรื่องอื่นได้นะพูดเรื่องอาหารการกินก็ได้นะ
<laughs> เราก็อยากให้เขาพูดเรื่องที่เขาถนัดมากที่สุดนะฮะ
อาจ้าได้เลย
หลังจากที่เรา basic network กันไปในตอนแรกๆเลยนะ
อืม อ่ะ
พูดถึง Modem Router สาย LAN port LAN กันอะไรกันเรียบร้อย
อ่ะ
ทุกบ้านเนี่ยมี Modem Router มีอุปกรณ์
อุปกรณ์เหล่านี้หมดแล้ว
Wi-Fi อยู่แล้วแต่ทุกบ้านก็มีหนึ่งปัญหาเช่นกันครับนั่นก็คือสัญญาณ
อืม
Wi-Fi ไม่ทั่วถึง
โอ้โหชั่วโมงนี้นะครับสัญญาณ Wi-Fi เนี่ยเรียกได้ว่าเป็นปัจจัย5พอๆกับอะไรนะอาหารน้ำยาและที่อยู่อาศัย
<laughs> ใช่
เออ
คือสัญญาณ Wi-Fi มันไปไม่ทั่วบ้าน
อืม
พอเวลาไปไม่ทั่วบ้านคนก็จะคิดแบบด้วยหลักการแบบที่มันตรงไปตรงมา
เออ
มันไปไม่ทั่วเราก็ต้องหาทางทำให้มันไปทั่ว
เออ
มันไปไม่ทั่วแสดงว่าอะไรกำลังมันไม่พอมันส่งไปไม่ถึงงั้นไปหาอะไรที่มันส่งกำลังไปถึง
เออ เออ
วิธีการที่คนทั่วไปคิดก็คือจะใช้ เสามันเล็กไปมั้ง
เออ
เสามันต้องใหญ่ๆหน่อยเขาบอกว่าเสาใหญ่กำลังส่งเยอะมันจะยิ่งไปได้ไกล
อ่ะ เออ
ไปหามาเลยเสากี่ dB นะ 9 dB 10 11 dB ใส่เสายาวนี่เราเตอร์ตัวกระเปียกเดียวนะฮะเสายาวเท่ากับโอ้โหยิ่งกว่าธูปไหว้เจ้าแม่กวนอิมอีก
พวก 9 dB 11 dB อ่ะ <laughs> จริงๆแล้วหลายคน อธิบายตัวเนี้ย ตัวอุปกรณ์เนี่ยรับสัญญาณ
ฮะ
จากเราเตอร์
ใช่
ได้แรง
นะคือส่งมาขามาดีแล้วแต่ขากลับเนี่ยกลับไปไม่ถึง
อืม เออ
มันก็ไม่สามารถคุยกันได้ครบถ้วนแล้วสื่อสารกันไม่จบอ่ะ
ใช่ เราเตอร์ก็บอกนายพูดสินายพูดนายพูด พูดแล้วฉันพูดแล้ว
นี่คือเหตุผลที่สัญญาณ Wi-Fi ในบ้านคุณนะฮะเพิ่มกำลังส่งเท่าไหร่มันก็ไม่ดีขึ้น
อ่ะ อืม เออ
ใช่ไหมฮะ
ครับผม
โอ้โหแล้ววิธีแสดงว่าวิธีนี้ไม่ถูกต้อง
อ่ะทีนี้ วิธีนี้เรียกได้ว่า มันถูกในขอบเขตที่
ฮะ
โทรศัพท์มือถือยังสามารถที่จะส่งข้อมูลกลับมาได้
นี่ผมมีรูปประกอบนะผมมีรูปประกอบนะว่าคุณจะสื่อสารให้มันครบถ้วนได้เนี่ยมันต้องเป็นแบบนี้นะฮะ
คืองี้ ความ อืม อืม คืองี้การเพิ่มกำลังเสาส่งอาจจะช่วยอย่างนี้ครับเช่นถ้าเกิดสมมติว่าคุณ
ได้
จำที่บอกว่านั่งอยู่ในห้องนอนชั้น2ได้ไหมฮะ
ได้ฮะ
คุณนั่งอยู่ห้องนอนชั้น2คุณอาจจะกด speed test ออกมาได้แต่สักแบบปกตินะอาจจะได้สัก5เมก10เมก
คือ speed อาจจะไม่เต็มที่อ่ะ
ไม่เต็มที่แต่ถ้าเกิดว่าคุณเพิ่มกำลังเสาส่ง
อืม
ชั้น 2 ที่คุณเคยอยู่อยู่แล้ว มันอาจจะได้ความเร็วเพิ่มขึ้นเป็น 30-40 เมก
ก็คือได้ความเร็วเต็มที่ที่มันควรจะเป็น
ที่มันควรจะเป็น แต่ว่าระยะเนี่ยก็เท่านั้นแหละ ไม่ได้ไกลขึ้นเพราะว่าอะไร เพราะคู่สนทนามันได้แค่นี้
การเพิ่มกำลังเสาส่งเอาไว้เพิ่มประสิทธิภาพให้มันในพื้นที่ทำงานได้เต็มที่
ถูกต้องครับ ทีนี้แล้วอยากจะขยาย coverage area หรือพื้นที่ให้กว้างไกลขึ้น เรามีแนวทางยังไงได้บ้าง
โอ้โห มีหลายวิธีมาก นี่คือที่มาของรายการตอนนี้นะฮะ 15 นาทีต่อไปนี้เราจะพูดเรื่องอุปกรณ์ต่างๆ ว่ามันมีกี่ชนิดแต่ละชนิดใช้งานแตกต่างกันยังไง ตัวแรกมีชื่อว่า Access Point คือผมจะบอกก่อนเลยนะ อุปกรณ์ Network เนี่ยมันมีชื่อเรียกต่างกันเยอะแยะมากมายเลยนะ แต่ทุกตัวเนี่ยหน้าตาคล้ายๆกันหมดเลย Access Point ก็หน้าตาแบบนี้ครับ
ครับ
เหมือนไหมฮะ เหมือนเราเตอร์ที่คุณใช้อยู่ไหม เหมือนเป๊ะเลย คือมันเป็นเราเตอร์ก็ได้ไง มันเป็น Access Point ก็ได้
คืออย่างนี้ครับ concept ของอุปกรณ์เราเตอร์ที่เราใช้งานกันเนี่ยนะก็คือการที่มันมีความสามารถส่งข้อมูลข้าม
ครับ
network ได้
ใช่
คำว่าข้าม network หมายถึงอะไร เราเตอร์ของบ้านคุณมันมี network ที่อยู่ในบ้านที่เราเคยพูดไป network ที่อยู่ในบ้านกับ network ที่เป็นอินเทอร์เน็ต นี่คือหน้าที่ของเราเตอร์คือส่งข้อมูลข้ามไปยังอินเทอร์เน็ตได้
นี่
แต่ access point เนี่ย ทำหน้าที่เป็นแค่ช่องรับสัญญาณ Wi-Fi อย่างเดียว
โอ้
ส่งข้อมูลข้ามออกไปยังอินเทอร์เน็ตไม่ได้ต้องมีเราเตอร์คอยช่วยส่งไปให้
คือเขาทำหน้าที่อยู่ภายในบ้านเท่านั้น
ทีนี้ฟีเจอร์ที่แตกต่างระหว่างเราเตอร์ access point ก็คือในฝั่งของ access point เนี่ย
ครับ
ถ้าเป็นตัวที่เก่งๆ มากๆ มันจะมีความสามารถในการที่จะคุยกับตัวลูกได้ดีกว่า ในแง่ของฮาร์ดแวร์เหมือนกันเนี่ย
ครับ
ถ้าแบบไปดูฝั่ง access point เลยเนี่ย
ฮะ
จะมีสเปคของเรื่องของเสาอากาศที่ดีกว่า
อ๋อคือกำลังส่งจะเยอะหน่อย
คือเขา
เน้นเรื่องการขยาย
งบประมาณทั้งหมดอะถูกเน้นไปเรื่องของสัญญาณโดยเฉพาะ
อ๋อเพื่อให้สัญญาณดีขึ้น เพราะว่ามันทำหน้าที่ขยายสัญญาณไง
ทีนี้ access point เนี่ยมันจะมาต่อเชื่อมกับเราเตอร์ได้ยังไง
ครับ
ถ้า basic ที่สุดในการขยายใช่ไหมเราเตอร์อยู่ชั้น 1 สัญญาณมันไปถึงชั้น 2 สัญญาณชั้น
ฮะ ครับ
3 ไม่ดีเลย
ลิบหลีแล้ว
ชั้น 4 นี้ไม่ต้องพูดถึง
โอ้โห ชั้น 4 นี่เป็นดินแดนแห่งเทพนิยาย
คือเรียกว่ามีไว้นอน อย่าเล่นเลยเน็ต นะฮะ
ไม่มีโอเค
ขึ้นไปนี่หลับตั้งแต่3 ทุ่ม
น่ะ
เพราะไม่มีอะไรทำ
ใช่
โอเคทำไงชั้น 3 ชั้น 4 ถึงจะมีสัญญาณ
ครับ
ก็ทางที่ง่ายสุดคือเดินสายแลนจากชั้น1ไปชั้น 3 แล้วเราตั้ง access point ที่ชั้น 3
นี่
เพื่อให้ชั้น 3เนี่ยกระจายชั้น 4 ได้
คือให้เน็ตเนี่ยมันวิ่งผ่านสายแลนแทนนะในเมื่อสัญญาณไร้สายมันวิ่งไปไม่ถึง
ใช่
เราเอาเน็ตผ่านสายขึ้นไปแทน แล้วไปปล่อยเป็น Wi-Fi ข้างบนอีกทีหนึ่งข้อดีคืออะไรหนึ่งคืออุปกรณ์คุณเนี่ยก็ส่งกลับง่ายขึ้นด้วยนะเพราะมันไม่ได้ส่งกลับมาชั้นหนึ่งนะ
มัน
มันส่งหาไอ้ access point ตัวนี้แหละ แล้ว access point ตัวนี้ก็วิ่งผ่านสายกลับมา
ใช่ แล้วก็การเชื่อมต่อด้วยสายเป็น connection ที่เสถียรมากๆ
ใช่
ดังนั้นเนี่ยมันจะไม่มีปัญหาเรื่องคลื่นรบกวน ไม่มีปัญหาเรื่องของกำแพงอะไรพวกนี้
นี่
ถ้าเปรียบสัญญาณ Wi-Fi เป็นเสียงเนี่ยถ้ากำแพง
ครับ
3-4 ชั้น คุณก็จะเริ่มรู้สึกว่าเสียงคุณอะตะโกนไปแล้วอีกห้อง
โอ้มันแผ่วลงมันแผ่วลง
มัน ไม่ได้ยินแล้ว
ใช่
นั่นแหละครับผม
นะฮะทีนี้มันไม่ได้จบแค่นี้ครับ ถ้ามันมีตัวเดียวเราก็คงเข้าใจกันง่ายๆ
เออ
มันมีตัวอื่นอีกสิครับ มันมีตัวที่ชื่อว่า repeater
เออ คือ ต้องเข้าใจอย่างนี้ก่อนว่า
ฮะ
พอพูดถึงการเดินสายแลนในบ้าน
ครับ
หลายคนทำเหมือนกับว่าจะต้องทุบบ้านทำใหม่
มันเป็นเรื่องใหญ่ไงบางทีทำบ้านมาสวยๆอ่ะ
เออ
เก็บวอลเปเปอร์อย่างดีเลย
เออ
พอมาถึงปุ๊บต้องเดินสายแลนมาแปะบนวอลเปเปอร์อีกรอบหนึ่งซึ่งมันทำให้บ้านก็ไม่สวยไง
เออเราก็ใช้สัญญาณไร้สายหาสัญญาณไร้สายด้วยกันเองสิ
วิธีที่คนอยากได้มากที่สุดคือไม่ต้องเดินสายแลน
อืม เออ
สัญญาณ wireless ใช่ไหมรับมาตรงนี้เอาตัวใดสักตัวหนึ่งมารับอันนี้แล้วส่งต่อได้ไหม
เออ
อย่างนี้แหละเขาเรียกว่า repeater ใช่ไหม
ใช่ครับแต่ว่า repeater เนี่ยเป็นเทคโนโลยีที่ค่อนข้างเก่า
นี่
อย่างที่หนึ่งก็คือว่าไอ้ repeater มันเกิดมาจากการที่มันมีปัญหาอย่างที่พี่บอกครับ
ครับ
ว่าไม่อยากจะเดินสายอยากจะขยายต่อด้วย
ใช่
Wi-Fi
เอา Wi-Fi มารับมาแล้วก็ส่งต่อ
แต่ข้อจำกัดของ repeater คือ
คือ
ในเชิงทฤษฎีเนี่ยมันสามารถเอาไปรับแล้วก็ทวนสัญญาณให้อุปกรณ์ได้แค่ตัวเดียว ต้องมีเราเตอร์มารับอีกตัวหนึ่งเพื่อไปใช้งานต่อได้
โอ้โห
คือเพราะว่าอย่างนี้ครับเพราะ repeater มันเกิดมาแบบ เก้ๆกังๆในยุคสมัยที่ต้องการเขาก็แค่เขียนซอฟต์แวร์ให้มันแบบทวนสัญญาณพอจบ ดังนั้นคือ ในแง่อุปกรณ์ที่รับต่อจาก repeater แล้วอ่ะพอมันได้สัญญาณมาเสร็จแล้ว
ฮะ ฮะ
คุณเสร็จแล้วคุณก็ต้องเอาสายแลนมาเสียบที่ตัวมันเพื่อที่จะเอาไปใช้งานต่ออีกทีหนึ่ง
โอ้มันก็ยุ่งยากอะดิ
มันไม่สามารถที่จะแบบว่ามี repeater แล้วจะเกาะ Wi-Fi ของ repeater ต่อเลยแล้วไปใช้เลยไม่ได้
อ้าว
คือต้องบอกว่าอย่างนี้ก่อนครับมันเป็นเทคนิคของเรื่องของเสาส่งเสารับ
ครับ
คือลองนึกสภาพว่าเรามี
เรามีเสาอยู่2อัน
เราเตอร์ กับตัวเราก่อนนี่เราเตอร์กับตัวเราใช่ไหมฮะ
ครับ เราเตอร์กับตัวเรา
แล้วพอเราส่งสัญญาณกันแล้วคือเราได้ความเร็วเต็มเพราะว่าอะไรครับ
ครับ
เพราะว่าเสาส่งของเราเตอร์คุยกับเสารับของโทรศัพท์มือถือเรา
ครับ
เสารับของมือถือเราก็คุยกับเสาส่งของมือถือของตัวเราเตอร์มันคือ1 ต่อ
1 ต่อ 1
1แต่ทีนี้พอเราเพิ่มตรงกลางไปหนึ่งท่อนดังนั้นเนี่ยมันพอมีคนกลางปุ๊บ
ครับ
เวลาที่เราใช้ส่งได้มันหายไปครึ่งหนึ่งเพราะว่าอะไรครึ่งหนึ่งมันคุยกับข้างนี้อีกครึ่งหนึ่งมันคุยกับเรา
อ๋อมันต้องทำหน้าที่ทั้งรับและส่ง
ในเวลาเดียวกัน
ในเวลาเดียวกัน
ดังนั้น bandwidth มันเลยหายไปครึ่งหนึ่ง
มันเลยหายไปครึ่งหนึ่งนี่คือสิ่งที่ทุกคนเจอ
ทีนี้ พอมีคนก็บอกว่างั้นเรา repeater เอ้ยระยะไม่พอเรา repeater ซ้ำไปอีก แน่นอนครับความเร็วก็ยิ่งหดหดหดลงไปอีก
เหลือ 1 ใน 4เหลือ1 ใน 8หดลงไปเรื่อยๆนะฮะ
ซึ่ง repeater เนี่ยในยุคสมัยแรกที่เราใช้กันน่ะ
ครับ
เราใช้กันบน wireless มาตรฐาน G G คือ 54 เมกจากที่เรา
54 เมก
เล่ากันไปตอนแรกๆนะฮะ
ส่งครึ่งหนึ่งก็เหลือ27ละ หารอีกทีหนึ่งเหลือ 13
แต่ละ12 อะไรเงี้ย <laughs> คือ แล้วและไอความเร็วที่มันครึ่งหนึ่งเนี่ยนั่นคือความเร็วเต็มที่ทางทฤษฎี
ฮะ โอ้
ซึ่งในความเป็นจริงมันไม่มีทางถึงอยู่แล้ว
ใช่
เพราะว่าในเรื่องของการส่งคลื่นทางอากาศมันจะมี loss อยู่แล้วดังนั้นคือมันก็จะแบบสัก
ครับ
80 หรือ 90% หรือ 70% กว่าที่ส่งได้
ฮะพอ repeater ไม่
ดังนั้น
work
repeater มันไม่ work
คนก็หนีไปอีกบอกงั้นเขามีไอ้นี่ อันนี้ก็คล้ายๆกันใช่ไหม
คล้ายๆกัน
มันคล้ายๆกันเขาหนีไปนี่ครับ power line adapter
ก็ concept อีกอันหนึ่งก็คือ ถ้าเกิดว่าเดินสายแลนในบ้านมันยาก
อ่า
งั้นเราใช้สายที่อยู่ในบ้านที่มันนำไฟฟ้าได้เหมือนสายแลน
ใช้สายไฟแทนสายแลน
นี่ไม่เคยมีเทคนิคที่ว่า power line adapter คือก็ไหนๆสายไฟมันก็คือทองแดงเหมือนกัน
ใช่
แล้วมันก็มีไฟฟ้าวิ่งเหมือนกัน
มันก็ส่งสัญญาณไปได้เหมือนกัน
มันก็น่าจะส่งไปได้เหมือนกันเพราะว่าสายไฟเนี่ยที่อยู่ในบ้านเนี่ยสายก็เส้นใหญ่นะ
ใช่
มีชิลแบบหนึ่งถึงแม้ว่ามันจะไม่ได้มี8เส้นเหมือนสายแลน
ฮะ
มันมีแค่เป็นคู่
ครับ
มันก็น่าจะพอได้เลยนะเพราะสายมันใหญ่แล้วมันก็มีชิลด้วย
ฟังดูดีมากเลยนะการใช้สายไฟแทนสายแลนไม่ต้องไปเดินสายเพิ่มครับแล้วสายไฟก็มีอยู่ทั่วบ้านของเราแล้ว
ฟังดูดี ครับ ฮะ
อยากให้มันไปโผล่ตรงไหนก็โผล่ตรงนั้นเลย
ซึ่ง Power Line Adapter เป็นอุปกรณ์ที่ใช้ดีในบางประเทศและก็ไม่ดีในบางประเทศ
อ้าวทำไมเป็นอย่างนั้นล่ะ
มันขึ้นอยู่กับคุณภาพของการเดินสายไฟในบ้าน
โอ้
รวมถึงประสิทธิภาพของไฟฟ้าในประเทศนั้นๆ
เหรอ
อย่างเช่นถ้าเกิดสมมุติว่าเอามาใช้ในประเทศไทย
อ๋อ ครับ
บางบ้านอาจจะดีเพราะอะไรว่าเป็นโครงการหมู่บ้านที่มีราคาสูงสายไฟในบ้านอาจจะคุณภาพดี
เดินสายไฟอย่างดี
มีการเดินถูกต้องอะไรเงี้ยฮะเฟสไฟเดินถูกต้องมีกงมีกาวเรียบร้อย
ครับผม
ทุกอย่างส่ง Data ได้
อย่างนี้ถือว่าใช้ได้
อย่างนี้ถือว่าโอเค
ครับแสดงว่าถ้าเจอบ้านที่เดินสายไฟไม่เป็นระบบไม่เป็นระเบียบเรียบร้อยไม่ครบไซเคิลของมัน
พังครับใช้ไม่ได้
ใช้ไม่ได้
ดังนั้นเนี่ยpower adapter เนี่ยการที่จะซื้อมันมาใช้งานเนี่ย
ครับ
มันไม่ได้อยู่ที่อุปกรณ์ดีไม่ดีครับ
อยู่ที่บ้านเราละ
มันอยู่ที่ช่างที่เดินสายไฟบ้านคุณดีหรือไม่ดี
โอ้มาถึงยุคนี้ครับเราต้องมาใช้ตัวนี้แล้วครับ Mesh Network
โอ้โห
ตัวนี้เป็นไงครับ
ทีนี้จำเรื่องของ repeater ได้ไหมครับ
ครับ
พอคือ concept ของ repeater มันดีแต่มันเกิดมาแบบถูลู่ถูกังมานิดนึง
ฮะ ใช่
ทีนี้เขามองว่าเฮ้ย Wi-Fi ในยุคปัจจุบันเนี่ยข้อหนึ่งก็คือมี
ครับ
bandwidth ที่มากขึ้น
ใช่ครับ
เมื่อก่อนมันคือ Wi-Fi G ใช่ไหม54 เมก
ฮะ
แล้วเอามาวิ่งอย่างเงี้ยที่บอกว่าต่อเชื่อมกัน แล้วบอกว่า bandwidth หายครึ่งหนึ่งครึ่งหนึ่งครึ่งหนึ่ง
หารไปหารไปหารไป
ใช่ไหมอันนี้มันก็ไม่ work ใช่ไหมฮะแต่ปัจจุบันอ่ะ
ไม่ work
wireless มันเป็นมาตรฐาน AC
โอ้โหมันวิ่งกัน
มัน
2-3 พันเมก
AC นี่ก็ประมาณ866 เมกอ่ะ
โอ้โห
อย่างนั้นถ้าเกิดสมมติว่า hop ที่1 800 hop ที่2หรือ
เฮ้ยยังเหลือๆอยู่นะ
400 ยังเหลือ hop ที่3ยังตั้ง200อ่ะ
ยังสบายอยู่
ยังสบายอยู่เพราะเน็ตคุณติดอาจจะติด50 เมก100 เมกอะไรเงี้ยก็ยังได้อยู่
แค่นั้นเอง ใช่
ดังนั้นคือ Mesh Network จะมีการเขียนซอฟต์แวร์นิดหน่อยให้อุปกรณ์ทุกตัวเนี่ย มันสามารถนอกจากว่าเห็นกันแค่ตัวเดียวแล้วมันเห็นเป็นกลุ่มได้เป็นคลัสเตอร์
นี่มันโยงกันเป็นใยแมงมุมแบบนี้ครับครับผม
ทีนี้สมมุติว่าเราจินตนาการถึงบ้านที่ใหญ่มากๆสมมุติว่ามาเป็นคฤหาสน์
ครับ โอ้โห
แบบว่าบ้านทรายทองแล้วกัน
นี่มีหน้ากว้างและหน้าด้านลึกมีส่วนสูงขึ้นไปอีกเรียกว่าทุกมิติเลย
ทีนี้เนี่ย ถ้าเรามองนะครับผมเคยไปมีโอกาสได้ไปวางระบบให้กับบ้านที่เป็นคฤหาสน์อลังการอยู่
โอ้โหอย่างนั้นเลยครับบ้านทรายทองเลยหรือเปล่า
หลายหลังนะฮะ บ้านทรายทองเลยฮะ เข้ามานี่เนี่ยโอ้ผมเมยมาโอ้นี่อ๋อต้องก็มีแบบว่าอ๋อนี่เป็นห้องนั่งเล่น
ครับผม
แล้วเดินถัดไปอ๋อนี่ห้องนั่งเล่นจีน
ฮะ
คือตกแต่งต่างกัน
โอ้โห
เข้ามาเสร็จอันนี้เป็นห้องนั่งเล่นแบบดูหนัง
โอ้โห
คือเป็นโซฟาแล้วก็มี home theater แล้วปัญหาคือ ตกแต่งไปหมดแล้วครับไม่มีทางที่ผมจะแทรกตัวเข้าไปเอาสายแลนวางเข้าไปได้เลย
คือโจทย์ข้อแรกห้ามเดินสายแลนเลย
โจทย์ข้อแรกคืออยากเดินสายแลนแต่เขาบอกก็เดินได้แต่อย่าให้มันเสียกันแล้วกัน
ฮะ เดินได้แต่ห้ามให้มันโผล่มาให้เห็นนะ
ค่าเดินสายแลน 2,000 ค่าซ่อมน่าจะสัก 20,000 ต่อเส้นนะ
โอ้ย แค่รื้อวอลเปเปอร์ก็เรื่องใหญ่แล้วนะ
ดังนั้นก็เลยต้องพึ่งพา Mesh Network เข้ามาใช้งาน
โอ้โหนี่
ทีนี้ จำที่ผมบอกได้ไหมครับว่า
ครับ
แล้ว Mesh Network มันยิงได้ไกลได้ยังไงแต่อย่าลืมนะ Mesh Network มันไม่ได้คุยกับมือถือเหมือนกัน
อ้าว
อุปกรณ์ Mesh แต่ละตัวมันคุยกันเอง
มันคุยกันเองเราเตอร์คุยกับเราเตอร์
พอมันคุยกันเอง ดังนั้น Mesh แต่ละตัวเสาอากาศมันใหญ่มาก ดังนั้นมันจึงสามารถตะโกนข้ามห้อง 3-4 ห้องกันได้
งั้น Mesh Network น่าจะเป็นเทคโนโลยีใหม่ที่น่าจะแก้ไขปัญหาคุณได้ดี
อ่ะ
กรณีคุณมีบ้าน 3 ชั้นเนี่ย เดี๋ยวนี้เขามี Mesh Network แบบเป็นชุด 3 ตัว
ใช่
คุณแปะเข้าไปเลยครับ ตัวละอัน 1 2 3 ตึ้งเนี่ย
ใช้ละตัว
มันสื่อสารกันได้ทั่วถึงแน่นอน
ข้อดีคือการ set up ง่าย
ครับ
สัญญาณค่อนข้างโอเค
ค่อนข้างโอเค
ข้อจะเรียกว่าข้อเสียคงจะไม่ได้
ใช่
มันเรียกว่าเทคโนโลยีอย่างเงี้ยมันมีต้นทุน
ครับ
เพราะว่าอะไรครับ เพราะ Mesh Network เนี่ยข้อหนึ่งก็คือว่าเขาทำซอฟต์แวร์ตัว Mesh เนี่ยมาก็คือต้องดูว่าแบบ client คนนี้อยู่ตรงนั้น
ครับ
จะโรมมิ่งไปยังห้องนี้เขาต้องทำการโยน client จากห้องนี้ไปห้องนี้แล้วนะอะไรเงี้ยมันต้องมีซอฟต์แวร์ตรงนี้ซึ่งมันเก่งอยู่
อ๋อ มันต้องเชื่อมโยงกันเยอะ
ดังนั้นราคาของ Mesh Network ตั้งต้นจะค่อนข้างราคาสูง ก็สตาร์ทก็มี10,000 up
ครับผม
ครับผมสตาร์ทด้วยนะ เหมือนกับเวลาตั๋วเครื่องบินสตาร์ท 7,000 กดไปกดมา
<laughs>
50,000
แต่ล่าสุดอย่างงาน Commart เนี่ยนะฮะของสปอนเซอร์เรายี่ห้อหนึ่งเนี่ยเขาลดเหลือ
อ่ะ ครับ
6,900 แล้ว
ไอ้ยา
ชุด 3 ตัวนะฮะไม่แพงไม่แพงเดี๋ยวรอไปสักพักเดี๋ยวมันจะถูกลงเรื่อยๆนะฮะ
ไอ้ยา ครับผม
เอาละ
อ่ะ
วันนี้เป็นศัพท์สำหรับอุปกรณ์ network ที่ใช้สำหรับขยายสัญญาณในบ้านนะครับ
อืม
ก็จะประมาณนี้จะยาวนิดหนึ่งนะครับ ต่อไปเราไปดูช่วงต่อไปเลยครับ
ครับ
แอปเด็ด 7 ย่านโซล แอปเด็ดในวันนี้นะครับเป็นแอปที่ชื่อว่า Wi-Fi Share ครับ
เดี๋ยว Wi-Fi มันก็แชร์อยู่แล้วไม่ใช่เหรอฮะ
ใช่ปกติ Wi-Fi ก็เป็นอุปกรณ์ที่ต้องแชร์ให้ทุกคนในบ้านใช้กันอยู่แล้ว หลายคนอาจจะงงว่าเอ๊ะแล้วเราจะต้องมีแอปตัวนี้อีกทำไม
เออ
จริงๆแล้วมันมีเอาไว้ใช้เวลามีแขกมาบ้านครับ
อืม
แขกมาที่บ้านเนี่ยก็มาถึงถามว่าขอใช้ Wi-Fi หน่อยได้ไหมครับอ๋อได้เลยครับ บางบ้านก็ใช้วิธีเขียน password username แปะข้างฝาไว้
อ๋ออย่างนี้นี่เองอ่ะ
ใช่ไหมฮะ หรือบางทีก็ต้องมานั่งบอกกันuser อันนี้นะครับ แล้วก็ password อันนี้นะครับ
อ่ะ
นะฮะ พูดกันหลายๆครั้งบางทีก็วุ่นวาย
คืองี้ ถ้าเกิดว่าเป็นบ้านที่เซตเอาไว้เองเนี่ยบางทีมันเป็นชื่อบ้าน password อาจจะเซตเอาไว้ง่ายๆ
ใช่
อย่างบ้านผมเองเนี่ย
ฮะ
เป็น password จำง่ายมากเลย
ฮะ
สมมติผมมี Wi-Fi ให้ guest ใช้งาน
ครับ
password นี่โอ้โหผมว่าทุกคนเนี่ยพูดครั้งเดียวจำได้หมด
อะไรครับ
1 2 1 2 3 1 2 1 2 1
เอ๊ะอาจารย์สุเดชคุณเพิ่งสอนคนไปเองนะฮะว่าให้ตั้ง
ฮะ
password ให้ยากหน่อย
อันนี้แขกใช้งาน
นะฮะ
<laughs> ไม่ต้องยากมากก็ได้
อ๋ อไม่ต้องยากมากเอาไว้แจกแขก
แต่สมมติบางคนบางบ้านเขาก็บางทีแบบไม่ได้ต
ตั้งไม่เป็นั้
งไม่เป็นมันก็
มาจากผู้ให้บริการเนี่ยเป็น AQ543TS อก <laughs> ชุ่งง
แล้วแบบต้องไปดูใต้เราเตอร์ password อะไรอ่ะ
งกันไปหมด
เนี่ยมันงง อ่ะ
วิธีง่ายๆครับที่คุณจะแจกจ่ายรหัส User และ Password Wi-Fi ในบ้านคุณนะครับให้กับคนที่มาบ้านคุณ
ครับ
ง่ายๆเลย
อ่ะ
นะฮะคุณลงแอป Wi-Fi Share ตัวนี้ครับ
อืม
ลงเสร็จปุ๊บมันจะทำให้แอปตัวนี้จะถามว่าให้เราเนี่ยไปตั้งตัวแอปเองเนี่ยให้เป็น widget อยู่ในโทรศัพท์มือถือ
อืม
แล้วมันก็จะอยู่หน้า ขวาสุดนะฮะคือปัดไปทางขวาจนสุดเนี่ย
อ่ะ
มันก็จะมีตัว widget ตัวนี้ขึ้นมา
เออ
เสร็จแล้วเวลามีใครมาที่บ้านใช่ไหมครับคนเหล่านั้นเป็นคนรู้จักคุณอยู่แล้วบางทีก็เป็น
อืม
friend กันบน Facebook บางทีก็เป็นเพื่อนกันบน
อ่ะ
LINE ใช่ไหมฮะคุณอยากจะบอก Wi-Fi รหัสบ้านคุณให้เขาคุณก็ผลักมาที่
อืม
widget ตัวนี้ครับแล้วก็กดแชร์
เออ
แล้วก็เลือกชื่อเพื่อนเลยว่าจะส่งผ่าน LINE หรือจะส่งผ่าน Messenger Facebook กด send ทีเดียวปึ้งไปที่เครื่องเขาเขาก็ Copy แล้วก็ไปวางได้เลยไม่ต้องมานั่งพิมพ์เองด้วย
เออ
มันสะดวกมากๆนะฮะส่งผ่านมีกี่คนเนี่ยมากี่รอบก็กดได้เลยไม่ต้องมานั่งบอกกันทีละคนลองไปใช้ดูครับ Wi-Fi Share
เออ
ช่วงสุดท้ายของรายการเราครับคือช่วงสกู๊ปพิเศษ Unlock Digital นะครับ
นี่
Unlock Digital วันนี้มาในเชิงแบบคำศัพท์ความรู้
อ่ะ
ประเภทเบสิกเหมือนกัน
ครับ
เขาบอกว่าในหน่วยความจำเนี่ยมันมีหน่วยนับอยู่ หลายคนอาจจะงงกิโลไบต์เป็นกิกะไบต์เมกะไบต์เสร็จปุ๊บเป็นเทราไบต์เลยจากเทราไบต์นี้อะไรล่ะ
เพตาไบต์ครับ
เพตาไบต์แล้วไปจนถึงเฮกซะไบต์อะไรเงี้ย
เฮกซาไบต์เซตาไบต์
โอ้โห จดจำยากมาก
มันก็คือ จริงๆมันก็คือทดพัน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 ไปเรื่อยๆครับ
แต่ชื่อเรื่องมันทำให้เราจำยากเพราะฉะนั้น Unlock Digital วันนี้นะครับจะพาคุณผู้ชมไปศึกษาเรื่องนี้กันครับ
Unlock ดิจิทัล
ความจุเป็นอีกหนึ่งองค์ประกอบสำคัญที่คนส่วนใหญ่นำมาเลือกซื้อโทรศัพท์มือถือในยุคนี้ เพราะถ้าความจุยิ่งมาก ข้อมูลที่จะนำมาเก็บไว้ในเครื่องโทรศัพท์ก็ยิ่งทำได้เยอะ และก็ไม่ใช่ว่าเฉพาะโทรศัพท์เท่านั้น การเลือกซื้อคอมพิวเตอร์รวมไปถึงแล็ปท็อป ความจุในการเก็บข้อมูลก็เป็นสิ่งสำคัญเช่นเดียวกัน ในทุกวันนี้หน่วยข้อมูลที่เราได้ยินกันบ่อยๆก็คือคำว่ากิกะไบต์ เช่น โทรศัพท์เครื่องนี้มีความจุแค่ 16 กิก thumb drive อันนี้มีความจุตั้ง 32 กิก คอมพิวเตอร์เครื่องนั้นมีความจุ 512 กิก เป็นต้น แต่การเก็บข้อมูลกว่าจะมาถึงหน่วยนับที่เป็นคำว่ากิกะไบต์มีอะไรบ้างหลายคนอาจจะยังไม่เข้าใจ หน่วยนับข้อมูลในคอมพิวเตอร์มาจากหน่วยความจำที่คอมพิวเตอร์จะต้องใช้สำหรับแปลงผลเพื่อเก็บข้อมูล ซึ่งหน่วยที่เล็กที่สุดในระบบคอมพิวเตอร์คือบิต มีค่าในเลขของฐาน 2 เท่ากับ 0 หรือ 1 แต่หน่วยที่เล็กที่สุดในระบบข้อมูลคือไบต์ หากเทียบการประมวลผลเป็นหน่วยข้อมูลเพื่อให้เห็นภาพ 1 ไบต์จะเทียบได้กับการเก็บข้อมูล 1 ตัวอักษรหรือประมาณ 8 บิต ซึ่งหากระบบคอมพิวเตอร์มีหน่วยนับข้อมูลเพียงรูปแบบเดียว แน่นอนว่าจะต้องใช้หน่วยความจำที่ใหญ่มาก ดังนั้นผู้ผลิตและผู้พัฒนาระบบคอมพิวเตอร์ จึงได้คิดค้นหน่วยนับข้อมูลที่ใหญ่ขึ้นมา เพื่อให้สะดวกต่อการเก็บข้อมูลในระบบมากขึ้น สำหรับหน่วยนับข้อมูลที่ใหญ่ขึ้นมาคือกิโลไบต์ โดย 1 กิโลไบต์จะเทียบได้เท่ากับ 1,024 ไบต์ หรือประมาณ 1,024 ตัวอักษร ซึ่งการพิมพ์งาน 1 หน้ากระดาษ อาจจะใช้ความจุไม่กี่กิโลไบต์เท่านั้น ต่อมาคือหน่วยนับที่เรียกว่าเมกะไบต์ โดย 1 เมกะไบต์จะเทียบได้เท่ากับ 1,024 กิโลไบต์ หน่วยนับนี้จะเริ่มใหญ่ขึ้นมาอีก การเก็บไฟล์เพลง MP3 ไว้ในเครื่อง จะกินพื้นที่ประมาณ 4-5 เมกะไบต์ต่อ 1 เพลง แต่หากคุณเก็บเพลงไปจนถึงความจุ 1,024 เมกะไบต์ จะเทียบขนาดได้เท่ากับ 1 กิกะไบต์ทันที ซึ่งก็เป็นหน่วยนับที่ได้ยินกันอยู่เป็นประจำ เพราะทุกวันนี้หน่วยความจำ 16 กิกะไบต์ในโทรศัพท์อาจไม่เพียงพอกับการเก็บข้อมูลของใครหลายๆคน โดยเฉพาะใครที่นิยมเสพความบันเทิง เช่น การโหลดซีรีส์หรือภาพยนตร์มาไว้ในเครื่อง ยิ่งความละเอียดความคมชัดมาก ยิ่งต้องใช้พื้นที่ในการเก็บมากเช่นเดียวกัน หน่วยนับข้อมูลต่อจากกิกะไบต์คือเทราไบต์ ถือได้ว่าเป็นหน่วยข้อมูลที่ใหญ่มากที่มีการใช้ในยุคปัจจุบัน โดย 1 เทราไบต์จะเทียบได้เท่ากับ 1,024 กิกะไบต์ สามารถเก็บข้อมูลได้มากมาย รองรับความต้องการของผู้ใช้งานได้อย่างเต็มที่ นี่เป็นเพียงหน่วยนับข้อมูลที่มีการใช้งานอยู่ทุกวันนี้ แต่ไม่ใช่ว่าเทราไบต์จะเป็นหน่วยนับข้อมูลที่ใหญ่ที่สุดในระบบคอมพิวเตอร์ เพราะความจริงแล้วมีหน่วยนับข้อมูลที่ใหญ่กว่านี้อีก ไม่ว่าจะเป็นเพตาไบต์ เอ็กซาไบต์ เซตาไบต์ และยอตาไบต์ เพียงแต่หน่วยนับทั้งหมดยังไม่มีออกมาให้เห็นเท่านั้นเอง
อันล็อกดิจิทัล
หมดเวลาของรายการท่องไปในโลกดิจิทัลแล้วครับนะฮะอย่าลืมติดต่อมาหาเรานะครับรายการโลกดิจิทัลนะฮะศูนย์เทคโนโลยีทางการศึกษาถนนศรีอยุธยาเขตราชเทวีกรุงเทพ
ดิจิทั ล
10400 เรามีเว็บไซต์ให้คุณเข้าไปดูคลิปย้อนหลังได้ด้วยนะครับ www.etvthai.tv นะฮะหรือจะเข้าไปพูดคุยกันใน
อ่ะ
Facebook Page /โลกดิจิทัลก็ได้นะครับนี่นะฮะส่งความคิดเห็นของคุณเข้ามาอยากรู้เรื่องอะไรเดี๋ยวเราจัดหาสิ่งนั้นมาเป็นความรู้ให้กับคุณนะครับเจอกันใหม่ตอนหน้าวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
นี่
รายการโลกดิจิตอลในตอนต่อไปตอนที่ 12 นะครับมาพบกับคำศัพท์น่ารู้เกี่ยวกับอุปกรณ์ Network กันครับ ไม่ว่าจะเป็นเช่น Hub Switching Load Balance VLAN นะฮะไปชมกันได้เลยครับ
มาถึงเรื่องของอุปกรณ์ที่มันเป็นแบบว่า network อุปกรณ์ network จริงๆอ่ะคือ
จริงจังหน่อยจริงจังหน่อย
หลายครั้งนะผมเองเนี่ยเป็นหนึ่งใน
อืม
ผู้ชมเลยล่ะ
อ่ะ
ที่ทุกอย่างที่เสียบสายแลนเนี่ย
อืม
ผมเรียกแทบไม่ถูกเลยอะไรบ้างเพราะหน้าตามันคล้ายๆกันหมด
อ๋อจริงใช่ใช่จริงๆแล้วอุปกรณ์ network เนี่ยมันมาเป็นแบบต่อเชื่อมด้วยสายก่อนที่จะเป็น wireless มาระดับ 30-40 ปีเลยนะ Fing เนี่ยอาจจะคล้ายๆกับfinger อะไรเงี้ยเอาไว้นิ้วจิ้มสะกิดใน network อะไรอย่างงี้
อ๋อไว้จิ้มได้มันทำอะไรได้บ้างครับแอปตัวนี้
หลักๆแล้วก็คือว่า
ครับ
เวลาเราใช้งาน Wi-Fi ใช่ไหมครับ
ครับ
เราไม่รู้ว่าใครอยู่ใน Wi-Fi เราบ้าง เพราะอะไรเพราะว่ามันไร้สายคือถ้าเป็นสายเราก็รู้แหละว่าสายมันวิ่งไปไหน
ใช่
แต่พอเป็นไร้สายเนี่ยบางทีข้างบ้านมาใช้งานเลยหรือเปล่า
อุ้ยแอบรู้ password
password แบบมีใครเอาแบบคนใช้เอาไปบอกข้างบ้าน
เออ
ข้างบ้านก็แอบมาใช้เน็ตเรา
เฮ้ย
จอภาพในยุคปัจจุบันแยกได้เป็น2ประเภทใหญ่ๆ คือ จอ LCD และจอ LED แม้ว่ารูปลักษณ์ภายนอกของจอทั้งสองประเภทนี้จะแบนเหมือนกัน แต่เทคโนโลยีและการแสดงผลแตกต่างกันค่อนข้างมาก
ติดตามชมกันให้ได้นะครับ
ติดตามชมกันได้นะครับ